สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มายกฝาตู้นะครับ ฝาตู้ ยกขึ้นสองนิ้วนะครับ พี่น้องครับ เห็นพี่น้องนะครับเอ่อ ขอมาหลายคนนะครับว่า อยากอยากยกฝาตู้นะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนะครับ บางทีนี้ไปซื้อเพิ่นมันก็ก็แพงนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ทีมงานชายน้อยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่า ยก เฮ็ดแนวใดนะครับ อันนี้เป็นรถของป๋าอ่างครับ เอ่อใส่เกียวดันเข้าไปแล้วนะครับ พี่น้องก็รู้สึกว่า เอ่อมันยังหนักๆอยู่นะครับ เครื่องมันโหลดแห้งนะครับ อืม เครื่องโหลดแห้ง แล้วก็สิ แต่ว่านิ้วนี่ตัดตามสูตรชายน้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บันเทือนี่ก็สิมายกฝายกยกฝาขึ้นอีกนะครับ เป็นยกสองนิ้วนะครับ พี่น้องติดตามมึงครับ ครับบัดนี้เฮาก็ยกฝาออกมาก่อนครับพี่น้องครับ เปิดฝาออกมาเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เฮาสิเอาเหล็กนะครับ พี่น้องครับเหล็ก เหล็กกล่องนะครับ สองคูณหนึ่งนะครับ มา ประกบใส่ขอบนี่เลยครับ พี่น้องครับ ตามขอบนะครับ เอ่อฟังฟังขางนะครับ พี่น้องฟังขางนี่ มันต้องใส่สองนะครับสอง ฟังนี่ก็ใส่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดเบิ้งไปเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ใช้หน่อยก็ อันนี้เป็น นี่เนี่ยเอาเหล็กยังมาใส่ป่ะนี่โอ้เออ แมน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  นี่ครับสิประมาณนี้อันนี้เป็นของเก่าของผมนะครับ เดี๋ยวสิให้ทีมงานใช้หน่อยนะครับถอดเอาเหล็กเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กประกบตัวนี้ เอาใส่เข้าไปน้ำนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเหล็กกล่องนี่มันบาง มันบางนะครับ มันแล้วมันก็สอดง่ายนะครับ เดี๋ยวตัดเอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปน้ำนะครับ เป็นเหล็กเหล็กแบนนะครับ เหล็กแบนตัวนี้ไปใส่น้ำนะครับ
จับประตูนะลงมาอยู่
ครับบัดนี้ก็ตัดเหล็กครับพี่น้องครับ ตัดเหล็กสี่เซนนะครับ สี่เซนซะก่อนนะครับ เอ่อใส่ตัวนี้นะครับหนึ่งนะครับสองสามสี่นะครับ ตัดเสมอขอบนะครับ พี่น้องครับ เอ่อขอนี่นี่นะครับ พี่น้อง ตัดเสมอตัวนี้นะครับสี่เซนนะครับข้างนี้ก็เสมอสนนี่นะครับ สี่เซน อืม ตัดสี่เซนนี่ก่อน เดี๋ยวสิพาถอดวงเดือนพร้อมนะครับมื้อนี้ เออวัดนะครับ วัดแทก เท่าไดล่ะ
หนึ่งหกห้า
หนึ่งร้อยหกสิบห้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าสี่เซน เออ หนึ่งร้อยหกสิบห้าสี่เซน คันคันแม่นคันแม่นอันนี้ตัดตัดมายาวกว่านี้นะเดี๋ยวสิ สิว่าสิให้พับ ปิดปิดหัวมันไปเลยนะ
แล้วจังตัดตัวนี้ปิดก็ได้
แต่ว่าตัวนี้เราก็จังค่อยอันนี้ตัดเหล็กเอ่อมามาเสียบปิดเอาก็ได้ นี่แหละครับพี่น้องครับก็แล่นตามขอบนี่แหละครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวแจ็คไว้ให้
เอ่อแล่นตามขอบ นี่ครับขอบมันมีมีเท่าไรก็แล่นนะครับ เอ่อ บันบันเทื่อนี่อันบึ้ง เอาเอามาเสริมดูกกลางมันจักอันนี้ มันมันสิมีสองเส้นแม่นบ่เราก็เสริมข้างกลางจักอันหนึงก็ได้
จากสามซะมันจะแข็ง
ว่ามันบ่ต้องแข็งแรงก็ได้ดอกแต่ขนาดเขาอันนี้ยังก็เอาตัวเดียวพอ กลางข้างละอันนี้ตัว
อย่างงางวอมเนาะ
ปะอ่าปานได้สิเสื่อม
ไฟผมมาไฟผมมา
ยังไฟบ่มี ฮะ น้ำมันอิหยัง น้ำมันก็มีอยู่เด้ เติมน้ำมันใส่ติล่ะ นั่น เอาให้มันได้ฉากได้มุมมันเด้เสื่อมก็ได้ แน่โอ้ยเหยียบแห้งเลยแม่นล่ะ
โอ้ยห้องไว้ที่ฟังหนึ่งเหยียบฟังหนึ่ง
เออพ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 อตามนั้นละ อิหยังแปลงคือบ่คีบอันใส่เหล็กให้มันแล้ว เออ คีบใส่หั่นแล้วก็แล้วตัว
นี่ทางย่างหามันเลย
เออจับให้มันได้เหลี่ยมนี่ก็นี่
เหลี่ยมน้องเนาะ
เออขอบนอกกันละ
เจ้าเทลา
ครับทีมงานชายน้อยครับมื้อนี้ว่างงานครับพี่น้องครับ ก็เลย ได้ซ่อมรถครับ ก็สาเหตุที่ว่างงานครับพี่น้องครับก็เพราะว่าบ่มีคนจ้างนะครับก็เลยเอ่อ ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็เลยมา เอ่อถือว่าก็เป็นการปรับปรุงครับพี่น้องครับปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยกฝาตู้นะครับ ยกฝาตู้รถปลาอ่างนะครับ ยกขึ้นอีกสองนิ้วนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เวลาเข่ามันเข้าไปหลายๆนะครับเครื่องมันก็โหลดนะครับ ก็ยกฝาตู้ขึ้นอีกแล้วครับก็สิมาถอดวงเดือนอีกครับพี่น้องครับ ถอดวงเดือนออกอีกนะครับ วงเดือนมันมันหลายเกินไปมันบ่จำเป็นนะครับก็เลยถอดออกจากสองตัว ครับพี่น้องครับ แลนเหล็กตามตามขอบนะครับพี่น้อง นี่ครับแลนเหล็กตามขอบนะครับ ขอบใดมีสองใส่สองนะครับ นี่ครับ บันเทือนี่เสริมแข็งด้วยดูกลางนี่ครับ สองข้างนะครับ บัดเทือนี่นะครับ พอพอได้แบบนี้แหละครับพี่น้องครับเฮาเชื่อมให้มันแข็งนะครับ เชื่อมแข็งเลยนะครับ แล้วก็ หูน็อตอยู่หม่องใดครับพี่น้องครับเจาะครับมากแล้วก็เจาะนะครับหูน็อตนะครับสมมติว่า หูน็อตนะครับอยู่อยู่หม่องนี้นะครับเจาะให้ทะลุนะครับเพราะว่าสิได้ยึดน็อตนะครับมากแล้วก็เรียบอ่าแล้วก็เจาะนะครับสามตัว บัดเทื่อนี่ ก็จังค่อยไปเบิ่งข้างพุ่นนะครับข้างพุ่นก็สิเฮ็ดแตกต่างกันนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ อยากยกฝาตู้นะครับ ก็ใส่งบประมาณก็แค่ อ่า ผมซื้อมาสองเส้นนะครับเหล็กสองคูณหนึ่งนะครับสองเส้น เส้นละสามร้อยบาทนะครับเป็นเป็นเหล็กดำนะครับ เพราะว่าผมเสียเอามาพ่นสีนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นเหล็กกาวาไนเนี่ยมันมันสีพ่นสีมันสีบ่ติด มันสีบ่งามนะครับก็เลยเอาเหล็กดำนะครับมันถือนำ สองเส้นหกหกร้อยนะครับแล้วก็ ลวดเสื่อมลวดเสื่อมผู้ใดซื้อมาหัน อัน เอาเราบ่เงิน จักบาท เงินไผที่เอาไปซื้อนะ เออ เออ เออเออว่าบ่ต้องอธิบายไปพูดก็ได้ นี่ครับถอด
ตกสูตรพร้อมเหรอวะ
ถอดอ่าใบวงเดือนครับพี่น้องครับถอดใบทีซีกับใบที่หกครับ ตู้เบานะครับ
ไปซื้อน็อตตัวเมียมาหน่อยเด้อ
แล้วก็ อันนี้
ซื้อนอนยัง
อันนี้บ่ได้เสื่อมเสื่อมบ่แล้วหมดบ่
ยังหู
โอ้ยังยังยังปิดหูครับปิดหูให้มันดูสวยงาม
ไปซื้อน็อตตัวเมียมาหน่อยเด้อ
นี่ครับ เจาะเจาะหูให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เจาะหูนะครับ ตัวหูนี่ก็บ่ได้เจาะเลยเนาะ
ยัง
เออ
น็อตตัวเมียเบอร์สิบสอง
นี่ครับ
เบอร์สิบสองตัวเมีย
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดตัวนี้ครับพี่น้องครับตัวนี้ที่เป็นฐานฐานรับมันเอ่อรับรับน็อตมองนี้นะครับนี่
ซื้อน็อตตัวเมียบ่ทันก็ซื้อมามันสุดเลยก็ได้
นี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ
ซื้อมามันสุด
แล้วก็เจาะหูนะครับ
ซื้อนอนยัง
เอาแมงตัวเมีย
ซื้อนอนยัง
มันใส่น็อตตัวเก่านี่หมดบ่ได้ใส่
บ่ตัวนี้แหม
ฮะ
ปิดหูปิดหู
เป็นหูก็เอาตัวฮะ
มันมีตัวเมีย
ไม่ตัวเมีย
ตัวเมียเขาเชื่อมติดกับตัวนั้นเดียว
ซื้อมาจักตัวละเขาขายให้อยู่บ่ล่ะ
หกตัว
หกตัวหกตัวจักบาท
จักแล้ว
อันห้าร้อยพอบ่
บ่พอเดี๋ยวเราสีน้ำ
สีสีขาวมีเลยเด้เครื่องกระป๋อง
อืมอืมบ่พอนะมา ซื้อมาอีก
ครับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พ่นสีนะครับ พ่นสีขาว นี่อันนี้เป็นขานะครับขาที่ เป็นตัวจับอ่าน็อตนะครับ เพราะว่าให้ยกขึ้นแล้วเขาก็ต้องห้องนะครับมองที่จับน็อตสองนิ้วคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับพ่นสีขาวให้มันเข้ากับ กับฝานะครับฝาตู้นวดนะครับ นี่ครับพี่น้อง
ผ่ามัน
บัดเทื่อนี่ก็เรียบร้อยเนาะ
ครับ
วงดงวงเดือนเขาถอดออกแล้ว
ถอดแล้วเรียบร้อย
ก็เหลือแค่ไปประกอบ
ครับ
อันตัวนี้กระยามันเอาไว้ที่หลัง จึงค่อยเสริมที่หลังเอา ไปประกอบห้องบ่นี่ ครับหลังจากที่ได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับจอหู จอหูให้เรียบร้อย นะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้คือมีสีแดงอันนี้มาเสียมแบบนี้แต่ง
ล่องสีล่องสี
แต่งบ่
สีล่องสี
โอ้ร่องสี ของมันอยู่ข้างในเนาะ อันละอันนั้นมันได้บ่นี่ อันนั้นมันเนี่ย
อะไร
อันอันอันขามันนะอยู่ใส่บ่นี่
เนี่ยขามันสีแดงอ่ะ
ไอโอ้นี่ โอ้แต่งสีแดงบ่ตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ขาขาเสียเอาไว้เอ่อห้องนะครับ ห้องเขายกขึ้นสองนิ้วนะครับมองมองจับขามันครับ จับมองนี้นะครับนี่กะสิก็ต้องยกขึ้นสองนิ้วกันครับนี่ เดี๋ยวมาใส่ตั้งเอ่อนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเธอเบิ้งครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิยกขึ้นในเบิ้งไปนี่ อ่ายกขึ้นในเบิ้งนะครับ เอาขึ้นไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับ จะ ยก ไปประกอบ ไว้ คือเก่า
ไปเลยไหม
อ่ะเอาแข็งแน่ยกแน่โอ้ย
ยก
อืม
อ่ะเปิด
<laughs> เออ เป็นอะไรพอดีป่ะ
เดี๋ยว
ขันมันเกินเอามาตัด <laughs> นี่ครับพี่น้องวิธียกฝา สองนิ้ว บางเทื่อนี่เอาขา นี่ตัวนี้ครับ ตัวห้องห้องน็อตครับ โอ้ ตัวห้องน็อตนี่
นะทุกให้มันลงหมดหัว
แต่งบ่เนี่ย อ่านี่ แต่ง
อ๋อสีแดงคืน
นี่ เขาน็อตน็อตมันเข้ากันได้ปะล่ะ
ยังบ่ลงหมดคอดนี่เนี่ย
ฮะ
คอดคอด
ต้องใส่ค้อน เบคอน มันเป็นจังบ่ลง
ลงมาได้
ฮะขยับขยับเอามันก็บ่ลงบ่ต้องเอาค้อนทุบพุ่นบ่ เออมาใส่ตัวนี้ไปนี่ ใส่ขาจับน็อตมันน็อตเอาขึ้นไปแล้วบ่น็อตนะ นี่ครับพี่น้องครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สิเป็น ลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับ ยกฝาสองนิ้วนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ก็ ยังเห็นบ่เป็นนะครับก็เบิ่งคลิปนะครับ ใช้หน่อยนะครับก็ ก็คือสิบ่ยากนะครับบัดนี้ นี่ครับยกฝาสองนิ้วเอ้าอันตัวนี้สีก็พ่นบ่ถือได้เนาะนี่ นี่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 โอ้ยของมันงามเลยเลยนี่นะ ครับพี่น้อง การยกฝาสองนิ้วครับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็น็อตน็อต น็อตที่เฮาสิเอามายึดมองนี้นะครับพี่น้อง มีมีอยู่บ่ทั้งทั้งเทิงนะเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งน็อตนะครับ อ่า ปกตินี่น็อตนี่ก็สิสิเป็นหัวหัวยาวเนาะ นี่ครับพี่น้องครับบัดเทื่อนี่น็อตนี่ก็สิไปกึ่งมานะครับบัดนี้ นี่กึ่งมาลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันให้มันลงไปได้เสร็จแล้วมองได้ล่ะหูมันนะ นี่ครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับ
อันนี้หุ้มมุดอันนี้หุ้มมุด
เออนี่แหละนี่ประมาณนี้แหละครับมันก็สิพอดีลงไปได้นะครับ มันลงไปบ่ได้ก็หาแนวห้องบ่นี่ หาแหวนหาหยังละห้องใส่เอา ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับ ยกฝานะครับ บัดเทื่อนี่เดี๋ยวก็ ประกอบแล้วครับล่องเลยครับพี่น้องครับ เอาไปล่องอยู่หน้าเลยครับ ครับมาลองรถกันเลยครับพี่น้องครับ ครับเขา เขาล่มนะครับแล้วก็หนานะครับแล้วก็ ต้นใหญ่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยว ใช้กล้องนะครับที่เป็นคนล่องในปลาอ่างนะครับ รถปลาอ่างนี่ก็ แต่งแบบ อ่า พื้นบ้านนะครับ แต่งแบบพื้นบ้านครับเกลียวดันนะครับพี่น้อง แล้วก็ตู้เบานะครับ เกลียวดันตู้เบานะครับยกฝาตู้สองนิ้วนะครับแล้วก็ตัดนิ้วนะครับ เป็นสเต็ป แบบ ก็ใส่ได้ไปก่อนนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับของบางนะครับ ใช่เป็กนะครับเพิ่นเป็นคนไทยกล้องให้ครับพี่น้องครับ เอาคือคือบ่ถ่ายรถคุณไหม เออโอ้ย มาถ่ายคนไหม ครับพี่น้องครับสเต็ปของชายกล้องครับพี่น้อง ฮะ
มาใช่ละ
สบายมือเดียวนี่ละ ครับเบิ่งครับพี่น้องครับเอาคือบ่ไปถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งเนี่ย เอาขึ้นขึ้นไปน้ำรถเนี่ยเด้อ ขึ้นขึ้นไปทางรถ แบบ รอบเครื่องรถป้าอ่างเนี่ยใส่เท่าไหร่กันนาทิตใส่ปกติแหละครับพี่น้องครับ ใส่ใส่ปกติของเอ่อรถ รถเดิมนะครับ แต่ว่าที่ว่า เกี่ยว เริ่มได้มาตรฐานแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับ รถป้าอ่างนะครับ ไม่ยังอีกน้อยเนาะ เออดันนะเด้อต่อเด้อ ว้าว ใช้กล้องล่องครับ เร่งเครื่องแบบ เต็มที่ครับเขาต้นใหญ่ครับพี่น้องครับ ต่อกับว่ามีดอกมีบ่หลาย เออมีมีเล็กๆน้อยๆ กะต่อกะบ่สูงมาได้ พออ่าโซ่ลำเลียงปลาอ่างเนี่ย ต้องต้องได้เปลี่ยนเด้อ เปลี่ยนโซ่ลำเลียงใหม่ เพราะว่ามันยืดข้างนึง ครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับตอนนี้ยังบ่แคบบ่พันครับ ใส่เกี่ยวดัน ของ ผู้ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เกี่ยวเขาลม เขาลมก็ยังดันได้ดีครับ อ่ะขึ้นขึ้นไปทั้งรถเออ ขึ้นไปเบิ่งทั้งรถมาเนี่ย เราเปลี่ยนกัน ตอนนี้ก็ ทำแล้วครับพี่น้องครับ ทดสอบรถฟ้าครับยกฝาสองนิ้ว ผมซื้อว่าเครื่องตอนนี้ยังโบมีโหลดครับพี่น้องครับดีขึ้นกว่าเก่าหลายครับ ดันเขา ต้นใหญ่ๆนะครับหนาๆนะครับแบบนี้นะครับ เครื่องก็ยังโบโหลดนะครับ ถือว่าได้อยู่เลย เออนี่มีเครื่องมันบ่คือมือนั่นเลย ผ่านละเนาะ ตอนนี้ละ ไป ผ่านผ่านแล้วครับผ่านแล้ว สำหรับ รถปางนะครับ ปีนี้ก็ บ่มีปัญหาแล้วครับมีปัญหาแค่โซ่ข้ออันเดียว เออโซ่ข้อโซ่ข้อ บันไดว่าต้องเปลี่ยนเด้อเอาเอาแต่โซ่มาเอาเอาเอาบันไดเก่าใส่ บันบันไดยักษ์เข้านะ ฮะ รถ รถ รถเกี่ยว มอไซค์เนี่ย เอาดันเข้าไป เอากว่านี้ก็บ่ได้บ่ได้นี่ ไว้ไว้กว่านี้ไหม เอาไว้ไว้กว่านี้ โอ้ย ทดสอบให้ปลาอ่างครับ จบแล้วล่ะเนาะ บ่มีหยังแล้วล่ะวะ เครื่องก็ บ่โหลดล่ะ งามแล้ววะเขาซ้ำนี่ไหม ต้นก็ต้นใหญ่ ห่วงก็ยาว ห่วงเขาครับพี่น้องครับ แต่ว่า เอ่อห่วงใหญ่จนล้ม ข้าวเหนียว ฮะ จะ จะจะก่อคอหยังบ่ฮู้ แต่ว่า ฮู้แต่เป็นข้าวเหนียว ใช้กล้องนี่ก็ ไล่เก็บขอบมันก่อน ตัวเบาจังที่อ่าใช่หน่อยนะครับลงคลิปไปแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับท่านใดอยากเฮ็ดตามนะครับก็เฮ็ดได้นะครับ แล้วก็ยกฝาตู้นะครับสองนิ้ว โอ้ยนอนเรื่อยก่อนครับ รถปลาอ่างครับพี่น้อง ถอยให้ยังเดินหน้าเข้าไป โอ้ยมีแต่ถอยมีแต่ถอย ทำนี่ก็ ถือว่า ผ่านแล้วครับพี่น้องครับสำหรับรถ รถแบบบ่ขยายปากเนาะรถบ่ขยายปากทำนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ บ่มีปัญหาหยังแล้วนะครับ นอกจากปัญหาอย่างอื่น <laughs> ถ้าพี่น้องไปซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ